สวัสดีครับ อยู่กับผม Dev Alpha Channel วันนี้เราจะมาเล่น CaranoRov กันครับ comp ที่เราจะเอามาเล่นวันนี้คือสะท้อนกับ Support นี่เลย ไปเลยจับคู่แป๊บ โอ้โห เราเจอเพื่อนแล้ว เร็วมาขั้น 3 เร็วมาในเกมนี้มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เจอกัน ตัวขึ้นดีอยู่นะครับ ฟอเรนกับแรดขึ้นมาก่อน งั้นเราซื้อ 2 ตัวนี้เลยแล้วกัน ซื้อเวเลสติดมาเป็น fighter ก่อนนะต้นเกม fighter ผมมาอีก2ตัว อ่ะ ซื้อมาก่อนเผื่อได้ติด comp fighter นะครับ ได้อะไรเอ่ย ได้เป็น Broken Spear มา เอาไปเลย ฟอเรนเข้าไปล้วงหลังข้าศึกซะ เขาสะท้อนเราขึ้นมาอีก 2 ตัว เอมิลี่กับแอนเนเต้ แล้วก็มี support 2 ตัวซื้อเลยแล้วกัน เอามาเก็บไว้ก่อน เรียงแป๊บ ฟอเรนวับเลย รอบนี้มีน้องอลิสซื้อมาไว้เลย เอมิลี่ ไวโอเลตเก็บมาไว้ก่อน คอมสะท้อน ตัวมาอย่างนี้กระตังหมดแล้วไม่ต้องดองกัน ขอจัดรูปแบบนิดนึง คิวเลนเวล2โดนฟอร์เรนเวล1ตบ เอายืนเป็นหน้ากระดานอย่างนี้ก็เสร็จฟอร์เรนซีเรียบร้อย เราซื้อดาซี่มาแล้วขายอดูอินดีกว่า เล่นคอมนี้เราต้องหาสารจตุรเทพมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มตัวพูดดังไม่ได้แต่ GM ได้ยิน
ว้าว
โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรรอบนี้
The door to another dimension opens.
ได้เป็นก่อเกิดมาเอามาทำอะไรเอาใส่ฟอร์เรนไปก่อนแล้วกัน วางแผนไว้คือถ้าฟอร์เรนตายไอตัวที่ตีฟอร์เรนมันจะเดินหน้ามาแล้วฟอร์เรนจะได้เกิดไปทิ่มหลังมันแผนเชียบ IQ 20 โอ้โหรอบนี้ตัว2ดาวหมดทุกตัวอ๋อมีกุ๊กดาวเดียวเองจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยอย่าทำน้อง ไม่เฮือ
Monster kill, kill, kill.
ฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้โหแล้วของ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ฉันไม่เอาอย่างนี้ได้หรือเปล่า
The Ghost Walker. The fragrance of romance is truly intoxicating.
You ready for this?
รอบนี้เจอใบกับแทงนะครับโอ้โหแล้วข้างหลังเรายืนเป็นกลุ่มแล้วมันมีอีกนิดนั่นใส่ท่าไปโดนทั้งกลุ่มโดน damage จากดาซี่ไปอีก ฟอร์เรนแบกหรือไม่ฟอร์เรนแบกหรือไม่เจอกิลเดอร์ข้างหลังไม่น่าจะไหวตายอ้าวมีกอเกิดอ้าวตามแผนตามแผนเดินมาตีหลังต่อ ไม่นะอีกนิดฟรีมากเลยแนวหลังกำลังจะตายฟอร์เรนจะแบกไม่แบกยืนอื้ออยู่โดนใบเอ้าเสมอ ใจหายใจคว่ำ ตัวเทพตัวที่2ของเรามาแล้วสฟิล่า เราเหลือจะตัวเทพคนสุดท้ายก็คือดีแลกนั่นเอง โอเค สบายๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เราได้ฟอร์เรนไปเก็บแนวหลังมานะ เราเลยได้เปรียบนิดหน่อย เรียบร้อย อื้อหือ มาหลอด2ดาว ฟอร์เรนเมื่อไหร่จะ2ดาวเนี่ย แบกมันตั้งนานแล้ว มาแล้วจ้า2ดาว ซื้อเลยรออะไร โอเค รอบนี้งั้นผมจะข้ามตานี้ไปเลยแล้วกัน โอ้ย เราได้เป็นตีไวมา จะเอามาใส่ให้ใครวะเนี่ย <laughs> ไม่มีตัวใส่ให้ก็ยัดฟอร์เรนไปก่อนเลย ไม่มีคนเล่นคอมเราเลยนะ เราค่อนข้างไม่ต้องแย่งตัวกับใครนะ ตัวสะท้อน แล้วก็ซัพพอร์ต เฮ้ย พ่อมา ซื้อมาเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ทำ แต่เราไม่มีของให้ใส่ให้เลย ของไม่เข้าเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
My time to shine.
Don't worry, I won't bite.
ไม่นะ อะเฮือกระโดดฝังศพให้ด้วย <laughs> จบ มาแล้วสารจตุรเทพตัวสุดท้าย เปลี่ยนเลยรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนครบสักทีเข้าไปเลยน้องนี่ใส่เข้าไปเลย โอเคงั้นผมข้ามตานี้เลยแล้วกัน โอ้โหของ ไอเราก็นึกว่าตัดฮิวนึกว่าสมุดตัดเลือด แล้วจะเหลืออะไรได้ไหมเอาบูมสติ๊กหรือว่ามงกุฎดี เอามงกุฎแล้วกันเอาใส่ให้ใคร <laughs> จะเอามาใส่ให้ใคร รอบนี้เจอนักคราโอ้โหแล้วมาเป็นปีกซ้ายล่างมาเป็นกองเลยเดี๋ยวเจอดีแลกใส่บูสติ๊ก ดีแลกโชว์พลังขึ้นเต่าหน่อยลูก ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว พลังขึ้นเต่า นี่ไง โดนดีแลกเล่นตายไปซะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้วหนึ่ง
Justice reigns knights to me!
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฉีดทางนี้คือเขาจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วยเหรอ <laughs> ดีแลกเอ้ย
Go on, amuse me.
Only sharp blades finish the job.
Excalibur โอ้ยมันจะเสมอทำไมเนี่ยของ3ชิ้น เสมออีกแต่ก็เจ็บนะ งั้นผมจะกอตอนนี้ไปเลยนะผมจะไปซื้อซีเนียร์มาเข้าคอมแทงคู่กับเทนนะครับ ได้เป็นบัตรอัพดาวเพิ่มมาอีก1ใบนะครับ ใช้ไปเลย <laughs> ใช้ไปเลยเหลือ4คนสุดท้ายขอติด1ใน4ก็พอแล้ว <laughs> รอบนี้ไม่น่าจะไหวนะครับเพราะว่าเขามีวอลขาด ทางแก้ของวอลขาดคือที่ผมคิดนะก็คือน้องอลิสต้องมีของมานาแล้วใส่ตัดฮิววางอติให้โดนวอลขาดต้องทำให้มันใบได้ อยู่ในวงมากที่สุด ไม่ไหวจริงด้วย แต่ตอนนี้ทีมผมรอบนี้ไม่ค่อยมีของเร่งมานาสักเท่าไหร่นะครับมีโบเคนอันเดียว ไม่ต้องถามว่าคงเอาอะไร อัปเดตคอมกันหน่อย ตอนนี้มี Battle Mage 4 เพิ่มมาด้วยครับ แล้วก็แท้งคอมโบคู่ 2 แล้วเป็น ซัพพอร์ต 4 No Man สะท้อน 6 นะครับ นี่เลยตามนี้เลย ที่มี 10 ตัวเพราะว่าเรามีสารจตุรเทพอยู่แนวหลังนะครับ ก็คือเพิ่มดีแลกเข้ามาด้วยI love you baby <laughs> โดนลิเลน่ายุยอยู่ แนวหลังของเราค่อนข้างฟรีอยู่นะครับรอบนี้ ตู้พลังขึ้นเต่า <laughs> ตอนนี้เราแทบไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะครับเราแค่หาตัวอัพดาวอย่างเดียว เพราะว่าคอมของเราตอนนี้ผมว่าโอเคแล้ว วอลขาดของ3ชิ้นฟอร์เรน3ดาว นี่ฟอร์เรน2ดาวพาไปสู้ ไม่น่าจะไหวนะครับผมว่า แต่ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ไปพลังขึ้นเต่า แนวหลัง2ตัว พลังขึ้นเต่าซ้ำ2ไม่ไหวอยู่ดีครับเพราะว่าวอลขายของ3ชิ้นอมตะ ไปต่อกันเลย อันนี้ผมกอข้ามมาแล้วนะครับ เจอซาฟิล่า2ดาว รอไข่แล้ว โอ้แต่รอบนี้เขาตกหลุมรักเลียหน้าผม รักเธอคนนี้24ชั่วโมงเช้าสายไม่เย็นก็จะ I love you <laughs> รอบนี้เราแยกวอลขาดออกไปตีกับไอ้2ตัวล่างผมว่ามีสิทธิ์ชนะนะ พลังขึ้นเต่า บอลสัตว์หาง4 รุม 1ยังไงยังไงยังไงแต่เขาจะเอามาตายดิ อ๋อเราได้เสมอ ใช่ใช่ใช่เวลาหมดถ้าไม่เสมอผมว่าเราก็สู้ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเราได้เสมอจำนวนตัวเราเยอะกว่านายเจ็บกว่าเรานะ โอเคตรงนี้ผมขอข้ามเลยแล้วกัน โอเคครับสิ่งที่ได้มาคือเคียวกับทอยนะครับ แต่ของเล็กมานายังไม่มีเลยนะครับมีแค่ลูกแก้วลูกเดียว ใส่เคียวให้ใครดี <laughs> ตอนแรกมันจะใส่ให้ฟอร์เรน เอาใส่ฟอร์เรนก็ได้ จังหวะนี้เปิดมาอ๋อเจอสำรองครับเจอสำรอง โอ้ยสำรองเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ นั่นเทนันตีเหรอ ตู้มโดน ไปเชียร์มาเราฟังเขาเฉย มาแล้วของมานาเอาไปสมุดเขียวมาก่อนเลย ใส่ใครดี ตอนนี้เหลือ2คนสุดท้ายนะครับ คอมที่เจอตอนนี้ก็เขาน่าจะเล่นเป็นคอมปีศาจกับอีลิเมนต์ ส่วนของผมก็เป็นสะท้อนซับนะครับเป็นหลัก ใส่ให้น้องอลิสแล้วกันเผื่อได้วางอันติไวๆได้โดนวอลขาดของเขานะครับ ไม่ไหวไม่ไหว ของเขาตัว3ดาว จะเป็นตัว damage มากกว่านะ แล้วดูของที่เขาใส่ให้วอลขาดกับมาลอดเมื่อกี้ สมุดเขียวคนละเล่มเลยนะเธอ เข้ามา ป่าเทนเราทำสวยนะรอบนี้ เราต้องอวยพรให้อลิสวาติให้โดนวาขาด โอเคเดินเข้าในวงแล้วก็จะติดใบ ไหวอยู่นะดีเล็กไปเก็บหลังเขาแล้ว มันโดนตัดฮิวอยู่ครับเริ่มจะลดเรื่อย ยังอ๋อเสมอ <laughs> โอ้ยเอาลงยาก
Justice reigns supreme.
<laughs> เหลือเลือดไว้ให้ตั้งหนึ่งเนอะ <laughs> ศึกสุดท้าย
Justice reigns supreme.
แนวหน้าเราง่วงนอนไวไปหน่อยโดนฟอร์เรนเวล3ทิ่มแนวระนาบ ไม่น่าจะไหวนะครับรอบนี้ มาหลัดก็อยู่วอขาก็อยู่ถึงแล้วก็แนวหลังไอ้2ตัวไอ้เมดกับไอ้แอสเซนก้ายังเอาไม่ลงอีก เรียบร้อยตัดสินแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าคอมผมก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับขาดแต่ว่าของเรามันไม่ค่อยจะดีนะครับ ของเร่งมานาของเรามันไม่ค่อยจะมีนะครับ ไม่เหมือนทีมเขานะสมุดเขียวเป็นห้องสมุดเลย <laughs> โอเคครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ